กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน คือตอนแรกไม่กล้าจะนำเสนอภาพข่าวนี้นะคะ ในขณะที่เมื่อวานนี้นะคะ took zaa ได้ไปรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่วงเวียนใหญ่นั้นนะคะ มีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นนะคะ คิดว่าถ้าใครดูไลฟ์สดนะคะ ก็จะเห็นว่ามีผู้หญิงนะคะ วิ่งเข้าไปประชิดในหลวงขณะที่รถยนต์พระที่นั่งนะคะ จอดแล้วก็เอ่อทรงเปิดประตูออกมานะคะ ในขณะนั้นนะคะ เป็นเสี้ยววินาทีที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากนะคะ ไม่มีใครคาดคิดนะคะว่าจะมีผู้หญิงคนนี้วิ่งเข้าไปหาพระองค์นะคะ ซึ่งมี เอ่อ ข่าวจากคุณวัฒนานานุ่วมนะคะ เขาได้ลง YouTube ไปแล้ว took zaa ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการที่จะสามารถเล่าสู่กันฟังได้นะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นการอนุญาตแล้วนะคะ ที่จะให้เปิดเผยความจริงนะคะ ในหลวงทรงพระเมตตานะคะ กรณีมีหญิงรายหนึ่งวิ่งเข้าประชิดในหลวงขณะเสด็จที่วงเวียนใหญ่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบเป็นหญิงชาวลาวค่ะ อายุ สี่สิบสี่ ปี มารับเสด็จกับลูกชาย ในโทรศัพท์มือถือมีพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ สิบ จำนวนมาก เธอบอกว่าเธอมีความรักศรัทธาและเทิดทูนอย่างมาก และไม่ได้มีเจตนาใดๆ จะเข้าไปกระทำการไม่เหมาะสม แต่วิ่งเข้าไปเพราะดีใจ เมื่อเจ้าหน้าที่พูดคุยมากขึ้น พบว่าเธออาจมีสภาพจิตไม่ปกติ โดยเธอเล่าว่าช่วงหนึ่งได้พูดคุยกับพระองค์ทางโทรศัพท์ และแอปพลิเคชัน ไลน์ ต่อมาความได้ทราบถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว โดยมีรับสั่งให้เจ้าหน้าที่ดูแลนำเธอไปรักษาตัวค่ะ มีอะไรให้ช่วยเหลือก็ให้ช่วยเหลือ เพราะถือว่าเป็นชาวลาวที่มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารอาศัยอยู่ในประเทศไทย เพราะว่าจากประวัติแล้วเธอเพิ่งเข้ามาทำงานในไทยเมื่อปีที่แล้วนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ก็ยังไม่ครบปีเลยนะคะ เธอก็มาก่อเหตุการณ์นี้ซะก่อนนะคะ ก็รู้สึกเป็นพระมหากรุณาธิคุณมากนะคะ ที่ทรงพระเมตตาไม่ติดใจเอาความ และยังนำให้นำเธอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวชนะคะ เพื่ออาการดีขึ้น ก็สงสารลูกชายเธอนะคะ ถ้าเกิดว่าเธอสติไม่สมประกอบจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าได้รับการรักษาการดูแลนะคะ ก็จะ เป็นบุญแก่ตัวเธอและลูกนะคะ เพราะว่าลูกนั้นยังเด็กมากเลยนะคะ ดิฉันก็ ได้เจอเขานะคะ แต่ภาพเธอจะมาเปิดเผยแบบนี้มันก็ไม่สมควรนะคะ ก็เป็นคลิปภาพที่นำมาให้ชมกันนะคะ โอ้โห เห็นไหมคะว่าทำไมถึงต้องถวายอารักขาอย่างเข้มแข็งอย่างแบบว่า คือเหตุการณ์อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์เป็นพระราชานะคะ ผู้นำสูงสุดของประเทศนะคะ ดูสิคะ คือ ก็ไม่อยากจะว่ายังไงนะคะ แต่ว่ามันไม่น่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาได้นะคะ แล้วทุกคนทุกฝ่ายก็ไม่คิดนะคะว่าประชาชนที่มารับเสด็จนะคะ จะวิ่งพรวดเธอลุกขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็วิ่งเร็วมาก โดยที่ทหารแล้วก็ตำรวจที่อยู่ในบริเวณนั้น คือสงสัยตกใจกันหรือเปล่าไม่รู้นะคะ คือมีคนที่ได้สติเร็วก็เข้าไปชาร์จนะคะ ซึ่ง เหตุการณ์นี้นะคะ ขอร้องนะคะว่าให้เกิดครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะ อย่าได้มีอีกนะคะ พวกเราประชาชนนี้เป็นห่วงในหลวงมากจริงๆนะคะ ขอฝากกับ ทหารและตำรวจนะคะ ที่ดูแลรักษาพระองค์นะคะ ได้โปรดเถอะค่ะ ดูแลหัวใจชาวไทยให้ดีกว่านี้นะคะ ให้ถวาย ความปลอดภัยแก่พระองค์ให้เข้มงวดกว่านี้เถอะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้ว พวกเราคงหัวใจสลายแน่ๆนะคะ ฝากไว้ค่ะ วันนี้ก็นำภาพมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ทรงพระเจริญ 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 เจริญ ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ